สวัสดีครับท่านผู้ชมครับยินดีต้อนรับท่านผู้ชมนะครับเข้าสู่ช่องบ่าวภูมิพารวยนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมแนวทางตัวเลขของ บ่าวภูมินะครับ เข้ามารับชมแล้วก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ในเด้อครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการ ตามหาแนวทางตัวเลขมาให้กับท่านผู้ชมนะครับ มื้อนี้บ่ได้ออกไปข้างนอกนะครับ ฮ้อนหลายนะครับพี่น้อง ขี่มอเตอร์ไซค์ก็แห้งฮ้อนนะครับ แต่ก็มีแนวทางตัวเลขมาให้กับท่านผู้ชม พ่อแม่พี่น้องคือเก่านะครับ บ่าวภูมิก็เตรียมไว้แล้วนะครับของเซียนนะครับ มีทั้งหมดเจ็ดเซียนนะครับ มาเจอกันในช่วงโค้งสุดท้ายนะครับ เอามาให้ท่านผู้ชม เจ็ดเซียนเลยนะครับ เดี๋ยวเข้าไปเบิ้งตัวเลขข้างในบ้านกันนะครับ ท่านผู้ชมครับเดี๋ยวเข้าไปเบิ้งกันนะครับ ครับท่านผู้ชมครับเข้ามาตามแนวทาง ของเซียนท่านแรกกันเลยนะครับ เซียนท่านแรกนะครับเป็นของหนุ่มสุพรรณนะครับ แอดหนุ่มสุพรรณนะครับเพิ่นดังในงวดที่ผ่านมานะครับ เพิ่นเข่าสามโตแตกนะครับหาเก้าแปด ในงวดเก่านะครับ โชว์ให้ท่านผู้ชมเบิ่งนะครับในงวดเก่านะครับ สำหรับในงวดใหม่นะครับงวดใหม่ก็สิเพิ่นก็ให้มาแล้วนะครับ เพิ่นให้เด่นไปที่สามกับสี่นะครับ จับคู่กับสามสอง สามสาม สามสี่ สี่สอง สี่สี่ สี่แปด และก็สามโตนะครับ ห้าสี่แปดนะครับ อันนี้เป็นของ แอดหนุ่มสุพรรณนะครับ เป็นเซียนแรกนะครับที่คัดใหม่ครับท่านผู้ชม เบิ่งนะครับเป็นแนวทางนะครับในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ มาเบิ่งท่านที่สองนะครับเซียนท่านที่สองนะครับ ก็คือแอดประกอบนะครับ แอดประกอบในงวดที่ผ่านมาเพิ่นก็เข้าไปที่ เก้าแปดคือกันนะครับ ก็เอาที่เซียนที่เข้านะครับที่เด่นในงวดที่ผ่านมานะครับ ในงวดนี้เพิ่นให้วิ่งไปที่หกกับเจ็ดนะครับ จับคู่ หกศูนย์ หกสอง หกสาม หกแปดนะครับ เจ็ดสอง เจ็ดสาม เจ็ดสี่ เจ็ดหกนะครับ สามโตเพิ่นก็ให้ศูนย์หกสอง สามหกแปด สองเจ็ดสามนะครับสี่เจ็ดหกนะครับ เซียนท่านที่สองนะครับก็คือแอดประกอบนะครับ ต่อมานะครับ ฝันเป็นจริงนะครับฝันเป็นจริง ในงวดที่ผ่านมาเพิ่นบ่เข้านะครับ แต่ว่าก็เป็นเซียนที่มีชื่อเสียงนะครับ เข้ามาบ่อยกันนะครับฝันเป็นจริงนะครับ ในงวดนี้นะครับเพิ่นก็ให้ไปที่ สองเก้าห้า สามตัวนะครับ จับคู่สองห้าสองเก้านะครับเก้าห้า และก็ระวังไปที่ ศูนย์เก้านะครับ ส่วนเลขสองตัวเพิ่นก็ให้ไปที่สองห้า หนึ่งห้า หนึ่งเก้านะครับ เลขที่น่าจะมานะครับก็คือหนึ่งห้ากับหนึ่งเก้านะครับ อันนี้คือแนวทางของฝันเป็นจริงนะครับ ไปสามท่านแล้วนะครับ ต่อไปเซียนที่สี่นะครับ เป็นของมาเร็วนะครับ มาเร็วเพิ่นก็มีชื่อเสียงคือกันนะครับ ถูกบ่อยอยู่นะครับ แล้วก็ได้เลขน้อยคู่นะครับ ของสำหรับของมาเร็วนะครับ ในงวดนี้เพิ่นก็ให้ไปที่เก้าศูนย์ห้านะครับ เพิ่นเน้นไปที่เก้านะครับ แล้วก็จับคู่หนึ่งเก้านะครับ ส่วนเก้าศูนย์ห้าก็ตัดเลนเอานะครับ อันนี้คือแนวทางของมาเร็วนะครับ ต่อไปเป็นแนวทางของเลขล็อกนะครับ เลขล็อกกองสลากนะครับ เพิ่นก็ให้ไปบนที่งวดเก่าเพิ่นไปเบิ่งงวดเก่าเพิ่นก็เข้าอยู่นะครับ แปดเก้าเก้าแปดนะครับงวดเก่าเพิ่นนะครับงวดเข้างวดเก่าเขาไปที่เก้าแปดนะครับสองตัวสองตัวล่างแต่ว่ามันไปเข้าบนนะครับ ในงวดนี้เพิ่นก็ให้ไปที่สามสี่หกนะครับสามหนึ่งสองนะครับสองตัวล่างก็ให้ไปที่หนึ่งหนึ่งหกกับเจ็ดสามนะครับ อันนี้คือแนวทางของเลขล็อกนะครับเลขล็อกกองสลากนะครับ ผ่านไปแล้วนะครับหาเซียนนะครับ ที่นี่กามาเบิ้งนะครับเซียนที่หกนะครับเซียนที่หกนี่สิเป็นแนวทางตัวเลขของอาจารย์คนบ้านสวนนะครับ เป็นอาจารย์ที่ให้แนวทางตัวเลขประจำช่องบ่าวภูมินะครับ ในงวดก่อนเพิ่นกะให้เบิ่งมาอยู่นะครับให้ถืกมาอยู่นะครับ เพิ่นก็ให้ไปที่เจ็ดเก้าแปดเก้านะครับ เขาทั้งบนทั้งล่างนะครับสำหรับแนวทางของ อาจารย์คนบ้านสวนนะครับ สำหรับมือนี้เพิ่นก็ให้มา ที่สามแปดห้านะครับแล้วก็จับคู่ หนึ่งห้า สามห้าแปดห้านะครับ สามศูนย์แปดสองหกสองนะครับ สามหนึ่งนะครับ อันนี้คือแนวทางของอาจารย์คนบ้านสวนนะครับในงวดวันที่ สองพฤษภาคมนี้นะครับ สามแปดห้านะครับตัดเลนก็ได้นะครับ ผ่านไปนะครับ ต่อไปสิเป็นแนวทางของ บ่าวภูมิเองนะครับต่อไปนะครับ เป็นเลขชุดนะครับ ในงวดวันที่สองพฤษภาคมหกเจ็ดนะครับ คือชุดนี้นะครับ ชุดนี้ก็มีห้าแปด ห้าเก้า ห้าศูนย์นะครับ หกแปด หกเก้า หกศูนย์นะครับ เจ็ดแปด เจ็ดเก้า เจ็ดศูนย์นะครับอันนี้คือ อันนี้คือแนวทางของ บ่าวภูมินะครับ ก็มี เลขสูตรคำนวณให้คือกันนะครับ ในงวดที่ผ่านมาก็เข้านะครับ เข้าไปทั้งบนทั้งล่างนะครับในงวดที่ ผ่านมาก็คือเจ็ดเก้านะครับกับแปดเก้า ในงวดวันที่หนึ่งเมษายนนะครับ ในงวดวันที่สิบหกเมษายนนะครับเข้าไปที่ เจ็ดเก้า แปดเก้านะครับ ส่วนในงวดวันที่หนึ่งเมษายนนะครับก็เข้าไปที่เก้าศูนย์ กับแปดหนึ่งนะครับเข้าบนเข้าล่างนะครับสองงวดติดนะครับ ส่วน งวดที่ย้อนไปอีกนะครับก็เข้าที่สองหกนะครับ เข้าสองหกในงวดวันที่สิบ สิบหกมีนาคมนะครับสิบหกมีนาคมเข้าไปที่สองหกนะครับ และก็งวด งวดวันที่หนึ่งมีนานะครับก็เข้าไปที่ ศูนย์สามนะครับ อันนี้คือ เลขชุดของบ่าวภูมิเองนะครับ เข้ามาสี่งวดติดนะครับ มาเบิ่งครับว่า งวดใหม่นี่สิเข้าอีกบ่นะครับ นี่คืองวดใหม่นะครับ รอผลนะครับสองพฤษภาคมนะครับงวดเก่ากับ เข้ามาแล้วสี่งวดนะครับ ครับท่านผู้ชมครับนี่ก็เป็นแนวทางตัวเลขในโค้งสุดท้ายนะครับของทั้งเจ็ดท่านนะครับที่ บ่าวภูมินำมาเสนอให้กับท่านผู้ชมเบิ่งไว้เป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ เพื่อสิมีแนวทางตัวเลขที่ตรงใจกับท่านผู้ชมนะครับ สำหรับแนวทางตัวเลขในมื้อนี้นะครับก็มีเพียงส่ำนี้นะครับ ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านโชคดีนะครับสุขภาพดีร่ำรวยกันทุกท่านเด้อครับสวัสดีครับ